ช้อปปิ้งบ่อยค่ะ เป็นคนชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วจะเป็นคนชอบดูชอบอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า ถ้าชอบจริงๆก็จะซื้ออะค่ะ ส่วนมากเลยเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเสื้อผ้า คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ไต้หวันนะคะ ก็จะดูที่ไต้หวันซะส่วนใหญ่ แต่ว่าพอกลับมาเมืองไทยก็เหมือนคนอื่นนะคะ Emporium Paragon Central World อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบหลายแบรนด์นะคะ จริงๆเป็นแบบพวก Zara อะไรอย่างงี้ก็ชอบ ก็จะมีหลายแนวให้เลือก แล้วก็ Topshop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบเหมือนกัน จริงๆมีอีกหลายแบรนด์ที่สนใจแต่ว่าไม่ได้เน้น specific ว่ายังไงต้องเป็นร้านนี้ คือถ้าเห็นแบบเสื้อผ้าที่ถูกใจก็จะซื้ออะค่ะ ชอบเป็นลักษณะแบบว่าเรียบร้อยแต่ว่ามีเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็จะไปเน้นทางด้านสีขาวสีดำสีแบบพื้นๆหน่อยอะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เห็นเขาแบบ colorful กันก็รู้สึกว่าจะชอบลักษณะที่เป็นสีสันสีแบบ shocking pink หรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่ที่แบบอย่างเช่นสีเหลืองมัสตาร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบ ส่วนมากเลยที่จะชอบดูเนี่ยจะเป็นลักษณะของกระเป๋ามากกว่า แต่ว่ากระเป๋าก็จะค่อนข้างราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยกล้าไปดูซะส่วนใหญ่ คือจริงๆถ้าเข้าไปดูกระเป๋าเนี่ยก็อยากจะได้อะค่ะ ก็จะซื้อ นิยามคำว่าช้อปปิ้งเหรอคะ ช้อปปิ้งน่าจะเป็นอะไรที่คู่กับผู้หญิง ผู้หญิงจะขาดไม่ได้เลย ยิ่งโดยเฉพาะร้านที่มีป้ายเซลล์ ก็คิดว่าช้อปปิ้งเป็นของคู่กับผู้หญิงอะค่ะ ฝากผลงานก่อนละกัน เพราะว่าหายไปนานนะคะ ว่าไม่ได้อยู่เมืองไทยนานมาก แล้วก็ถ้ามีผลงานก็อยากให้แฟนๆติดตาม แล้วก็ฝากถึง shopping gang ว่าถ้าไปช็อปที่ไหนแล้วมีอะไรน่าสนใจก็อย่าลืมมาบอกกันบ้าง ไม่ว่าจะใน Facebook หรืออะไรก็ได้อะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยากจะช้อปปิ้งที่เมืองไทยค่ะ